เอามาดูเกมกันต่อครับ แมตช์ที่สองรุ่นอายุสิบสองปีหนองเล็งทราย เอฟ ซี สีน้ำเงินครับ ครึ่งแรกโดนนำอยู่ สามศูนย์ ครับแม่ สองลมซ็อกเกอร์สคูล สีแดงดำครับ เกือบครับเกือบ
เกมถึงในครึ่งหลังนะครับ บอลคู่นี้ เกมนี้ต้องดูว่าสามประตูต่อศูนย์ วายุ เกมนี้มาที่น้ำมนต์ เอาแล้วสามศูนย์ ผู้สั่งนะครับในช่วงของบ่ายโมง เราจะมีการแข่งนะครับสามคน ของเราคิดเจอกับกิเลนดอยแล้วก็ทางด้านของ สองลม บ้านโซเอฟซีเจอกับหนองเลสาย เอาแล้วก็ทางด้านของวายุสายกดแล้วครับทางด้านของพี่อิลวิทดักไว้ได้ครับนี่คือโกราวิทโกราวิทมา
อื้อหือหักคอหนักไปหน่อยครับ
ไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับพิษโกราวิท หลายท่านที่ต้องการจะซื้อกับข้าวนะครับด้านล่างมีกับข้าวขายด้วยนะครับ เมนูอร่อยแสนถูกใจใช่เลยด้านหน้าก็จะมีเรื่องของขนม หลายอย่างนะครับ เริ่มด้วยจ่ายไปด้วยกันตรงนี้
โอ้จังหวะนี้
สถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่าวันนี้มีความสุข วันนี้ ใจสั่งมาลุย เอาละครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม ว่ากันว่า แม่วันนี้แม่น้องสเปนน้องลิซ่าอยากแข่งเหลือเกินนะตอนนี้ ทานมาม่าไปแล้วครับตาเป็น มาม่าแทนความห่วงใย ไวไวแทนความคิดถึง จุงกิ้งแทนความคำนึงไม่คิดถึงเจอยำยำเอาละครับ ตรงนี้ชอบมาม่า นิกกี้ แม่ยังไม่ได้ครับนิกกี้ เอาเลยครับตอนนี้ของวายุ ขอบคุณน้องเหนียวนะครับมาแล้วนะครับมาดู
เรียบร้อยครับแม่
สี่ประตูต่อศูนย์ครับสองลม
นิ่มๆ สี่ศูนย์สองลมครับ
จากทางด้านของ เพชรกรวิทย์ คู่นี้เป็นคู่ที่ห้า สี่ศูนย์นะครับ เกมผลในครึ่งหลังครับผู้ตัดสินชินภพ กลางวานรุ่งโรจน์ผู้ตัดสินครับ เอาละครับดู
อืมจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ
ไปของบางมีรัชนนท์เท้าลานครับ
ใบเหลืองของสองล้มนะ
อันซี่ สี่หลุดไปหนึ่งเหลืองนะครับทางด้านของสองลม เอาละครับในรุ่นสิบสองปี จังหวะตั้งเตะนี่โตโต้จากประตูนี่ขอตั้งเตะเองครับ ปั่นฟรีคิกได้ไม่ได้โตโต้ โตโต้ หนองเลงซ้ายอุ้มไม่ได้ นี่ออมทรัพย์ยังไม่เสียประตูให้กับใครนะครับออมทรัพย์ครับ
เทบอลยังเอาถูกเลย <laughs> พิมพ์
จังหวะนะครับทางด้านของ กรวิทย์ ให้น้ำมนต์
ใครอยากมาเล่นตัวนี่เปิดโอกาสให้มาหมดนะสำหรับหนองเลงทรายเฮานะ
มาต่อทางน้ำมนต์ มาทางว่าน้ำมนต์มาที่วายุ ยังไม่ได้
เล่นจ้างจ้างกะถ้าอยากมากะได้เล่นหมดทุกคนครับ
โฟกัสนี่ไล่บี้ตลอดนะครับโฟกัส โอ้จังหวะ
อืม
โอ้โห โอ้ยังสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมสามรุ่นครับ สิบ สิบสองแล้วก็สิบสี่นะฮะ รุ่นสิบปีเขาก็เอาสิบเอ็ดไปเสริมนะฮะ
ดูครับพี่ ยังติด
รุ่นสิบสองปีนี่ดึงสิบสามลงมาช่วยนะฮะ
นิกกี้ โอ้โห วายุตามช่อง โอ้แต่นิดนึงครับก้าวไหนครับ ก้าวไหน ยังจองไม่ได้ นิกกี้ มาดู เอาครับลุยแรกเลยครับทางด้านของวิกเตอร์ราวิทขายของเจอไปก้าวไหน
เรียบร้อยครับอื
ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอ็ด
ไหลครับไหลครับ
ก้าวไหนทำประตูที่ให้กับสองลม
ห้าศูนย์นะครับ
น้องพี่ ทามธีรวิทย์ ทางด้านของธีรวิทย์จันคำ ศิรวิทย์จันคำนะครับทางด้านของกองหลังผู้เล่นหมายเลขสิบสาม โตโต้ หนองเล็งซ้ายครับเสียไปห้าประตู เอาเลยครับทางด้านของ ดูบีซีโรปีเดียว
เรียบร้อยอีกหนึ่งครับหลังพลุนครับวันนี้
จอจอทำผลงานได้ครับ พ่อคุณแม่ไว้กำลังใจขอบสนาม ประตูที่หกให้กับสองลม มาดูว่าโตโต้พูดเป็นแนวว่าไอ้เดินเหลือเกิน ไอ้เดินเหลือเกินครับ
<laughs> ลุกโต้ลุก
โตโต้ ดูคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันคู่ที่หกระหว่างดาวอะคาเดมี่กับบ้านโซเอฟซี ในรุ่นไม่เกินสิบสี่ปีคู่ที่หกนะครับ วันนี้ดูดีจังหวะเลยไป มาดู โอ้ เอาละครับท่านไหนที่ต้องการหวยนะครับเลือกซื้อได้เลย ความรักเหมือนกับการซื้อหวยถ้าถูกก็รวยถ้าซื้อก็ช้ำได้ น้ำมนต์ ป่าดู อ่าวันนี้ก็ต้องดูว่าเรื่องของทักษะของเด็ก สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆดูดีๆปีประตูหรือไม่เอาแล้วขยับเดินหน้าครับโฟกัส ไม่ให้ผ่านนะครับฮีโร่ ฮีโร่ น้องซีครับ น้องซี ฮีโร่ออกมาข้างนอก ถ้ามองดีๆหน้าตาคล้ายๆกันนะครับตามองต้องมองดีๆ น้องซี ตัวหลังนี่น้องซี
วันนี้ถือว่าเด็กๆหนองเล็งทรายก็ได้มาเรียนรู้ครับว่า ใน เกมการแข่งขันฟุตบ้อลนะ
นี ก้าวไหนครับ
ระดับของ
โอราวิทโอราวิทอีกคือโอราวิ
อะคาเดมี่ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับมันเล่นกันจัดได้นะ
ท โอโตราวิท
โอ้
เป็นศิลปินเดียว
ย
โอ้เกือบได้แล้วครับแบบหนึ่งหลบสองหลบสาม
ปกติหมู่เฮาก็ เล่นกันม่วนๆที่สนาม
กลายเป็นหลบสี่ โอ้โห
ก็มาแข่งนะฮะ
ดู วรวิทย์
นี่
วิกตอร์
ถ้าเข้ามาเจอของจริงแบบนี้ครับ
วิทย์ โอ้ติดเซฟครับ
ต้องตั้งใจซ้อมขึ้นมาก็นี่นะ
เอาครับ จะเอาประตูที่ เจ็ดแล้วครับทางด้านเก้าไหน เกมนี้ต้องดูเลยครับว่า พยายามไล่บี้เสียไม่ยอมไม่ผ่านแล้วครับตอนนี้ครับ วิกกี้ น้ำมัน น้ำมันโยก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 ยิงผ่านแล้ว สูง น้ำมันปาปะทาง ทีนี้ต้องลุ้นต้องดู เสือวิทย์ เสือวิทย์จันทำเลยครับเล่นไปยิ้มไปครับ หกประตูต่อสอง ดูว่าจังหวะ พยายามโยกของโมเน่ครับ คนต่อไปคู่ที่หกนะครับคนที่หกเก็บความพร้อม คู่ต่อไปเต็มความพร้อมนะครับงานอะคาเดมี่ของปันโซเอฟซีรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปี รุ่นสิบสี่ปีนะครับ
โต้ ลูกเมื่อกี้ไม่มีประโยชน์เราใช้มือขว้างแม่นกว่า โยนให้ทามไม่มีประโยชน์เลยเมื่อกี้
ทีนี้ต้องดูนะครับว่า จังหวะ โอกาส
สำหรับรุ่นสิบสองปีนี่มีส่งเข้าร่วมกิจกรรมห้าทีมนะเพราะฉะนั้น แข่ง พบกันหมดนี่เราต้องเจอสี่แมตช์เลยทีเดียวครับ
ดูทางด้านของเมนรัชนนท์ยังไม่ผ่านโอเน็ตครับ
มินกองหน้าทำอะไรไม่เป็นเลยนะ กองหน้าทำอะไรให้เป็นหน่อย
โอ้ ปรับแผนไปเป็นกองหน้าแล้วครับตอนนี้
<laughs> เทียบเทียม
ฮีโร่
สี่แมตช์นี่
ไปทางด้านของฮีโร่
ถ้าแข่งแบบปอนี่อากาศร้อนๆแบบนี้นี่อาจจะยืนบ่ไหวนะครับ
โอ้ เกือบจะได้ประตูที่เจ็ดแล้วครับสองลูกแล้วครับฮีโร่ เอาเลยครับขยับดูหน้า
เขามีตัวเปลี่ยนนะครับผม
ไปสไป
ลงครบ
อย่างนี้ต้องดูเลยครับว่า โตโต้
เจ็ดคนต่อหนึ่งรุ่นพอดีนะ
เล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับสำหรับโตโต้วันนี้มาเป็นผู้สาประ สิงห์เต่าโนวิดหมดเวลา
โอเคหมดเวลาการแข่งขันครับ
สองลง ชนะหนองใส่ไปหก
อ่าห้าศูนย์
ประตูต่อศูนย์นะครับ
หกศูนย์นะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เยี่ยมมากครับ
ไปในรุ่น สิบสี่ ปี จากนั้นด้านของบันโซ